ซูมใกล้ๆหน่อย
เออ
โอ้โห โอ้นี่
มัน
มันฆ่าดึ
มันบอกว่าไม่มี นี่นะครับ มัน ก็สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า ผมมาในอารมณ์ที่มีความสุขและก็ดีใจนะครับ คือผมได้ทำการสั่งกล้องหนึ่งตัวนะครับ คือตอนนี้ก็มาแล้วแต่อยู่ที่บ้านบ้านผมนะครับ แล้วก็ผมก็เออตอนนี้ผมเลิกงานแล้วผมก็ จะเตรียมตัวกลับไปเอากล้องนะครับ ก็เออระหว่างนี้ผมก็จะเตรียมตัว แล้วก็เราก็จะกลับกันนะครับ แล้วตอนนี้ก็ เราก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเดินกลับแล้วนะครับ เพื่อจะไปเอากล้องนะครับ แต่งตัว <laughs> ไปเลย ปิดไฟ ปิดไฟกันนะครับ one two three ตอนนี้ผมก็อ๋อลืมหมวกกันน็อกอ๋อลืมหมวกกันน็อก
ลืมหมวกกันน็อก
ลืมหมวกกันน็อก โห ลืมหมวกกันน็อก โอ้ข้างนอก ไฟเย็นใช่ไหม ทุกคนลองดูข้างทุกคนดูข้างนอกเลย อากาศ แช่เปียกไม่เป็นไร เราก็จะเดินเราก็จะเดินต่อนะครับ คือ ณวันนี้เราก็ไม่สามารถถ่ายรูปถ่ายกล้องได้นะครับ เพราะว่าผมใช้มือถือถ่ายนะมือถือถ่ายนะ ผมก็จะทำการตัดภาพไปที่ต่อถึงฟ้านะครับ บาย ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาที่บ้านแล้วนะครับ กลับมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็จะเอา พัสดุของเรา เห็นหรอ มันใช่กล้องเหรอ มันเขียนชื่อพี่ระเบ้ามันเขียนชื่อพี่ระเบ้า
ชื่อระเบ้า
อ่าได้ ได้ยังไม่เก็บตอนนี้
อยากรู้มันคืออะไร
มันเป็นกล้อง
เปิดเลย
ยังลุ้นด้วยเหรอ งานต้องมาถ่ายรูปให้พี่นะงานต้องมาถ่ายรูปให้พี่นะ ถือกล้องให้พี่เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูป อ่า ก็ตอนนี้เราก็จะลองแกะกล่องนะครับเราต้องหาอุปกรณ์ อุปกรณ์แกะกล่อง ไม่เจอรักกัน เอามาซูมใกล้ๆหน่อย ว้าเฮ้ยจริงด้วย
เออ
โอ้โห โอ้นี่ จริงจริงจริง แต่ไม่มีใครแก้ดูใช่ไหม
เราเราเห็นละ
หรอ
เออ
แต่เปิดดูอ่ะ
เออเรามันได้เปิดดูมันขาดดูมันขาดดู
มันขาดดู
โอ้โห
พี่ใช้กล้องจริงป่ะ
อ้าวไม่ใช่กล้องมันเป็นกล้องที่เขาใช้ทำ YouTube ใช้ทำ YouTube กันนะ
เรานี่ทำมาจัดอะ
แต่มาอาจจะชัดก็โทรศัพท์หน่อย แล้วก็เออเจอไปผมไม่รู้ว่าคนจะใช้ยังไงผมก็ไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้ ลองนี้เออมันคู่มือใช้ มันมี เอา นี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยกลับไปทดลองใส่ทดลองใช้ในห้องนะครับ แล้วก็จะตัดผ้า เอ่อตัดผ้าไปที่ แล้วก็จะ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงห้องแล้วนะครับอ่า แล้วก็ได้ กลับพักกันมาที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เรา อ่า จะทดลองกล้องนะครับ แต่ก็หิวนะครับผมรู้สึกหิวมากเลยหิวมากเลย นี่ กล้องกล้อง กล้องตัวนี้นะฮะ เราจะ ไม่มีคนจับกล้องเลย นี่นี่นี่ ในกล้องตัวนี้ ตัวนั้นนะครับกล้องนะครับ กล้องตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ผมลองเปิดดูแล้วนะครับมัน เพราะว่ากล้องโทรศัพท์น่าจะชัดกว่านะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยแพงนะครับกล้องตัวนี้มันก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ก็ นี่ เราจะบอกยังไง บอกไม่ถูก แต่ก็ผมว่ามันก็ใช้ ใช้น่าจะได้นะครับแต่ผม ผมจะทดลองใส่เมม แล้วก็ จะลองตัดเข้าไปในคลิปนะครับ ชัด แค่ไหน เพื่อจะให้คนดูดูนะครับ เนี่ยนะ คือก็เราก็จะลองไปดูใน ต่ออยู่ในกล้องนั้นลอยอยู่ในกล้องนั่นนะครับ ทุกคนตอนนี้เราผมก็จะกินข้าวก่อนครับแล้วก็ค่อยมา มา ทำต่อนะครับแล้วก็ลองเข้าในกล้องดู ตอนนี้ผมจะกินข้าวก่อนนะครับคือตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าได้ลองใส่ เมนแล้วนะครับ นี่ครับเมนนะ แต่ผมจะลองใส่ เมื่อกี้พอลงใส่นะครับก็ถ่ายคลิปพอลงใส่ล้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม หลังจากผมกินข้าวเสร็จนะ ผมรู้สึกว่า มันบอกว่าไม่มี นี่นะครับ มันถ่ายไม่ได้ งานเข้าอีกแล้ว แบตก็หมดไวมาก ก็ จะพูดยังไง ไม่เป็นไร ไม่ ก็มันรู้สึกว่าเสียดายก็มันรู้สึกว่าเสียดาย หรืออะไรมากมายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะหาซื้อที่ดีกว่านี้ ควรตัดสินใจซื้ออะไรที่ดีกว่านี้นะครับ ก็อาจจะเป็น อุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ปกติกล้องนี้ผมเก็บไว้โอ้โห ก่อนที่จะได้มาในอันนี้ครับดับแล้วแบตหมด พูดชัดแล้วนะครับชัดแล้วชัดอีกสะพัดหมดสะพัดหมดไม่เป็นไรนะครับ ก็ เออแต่แล้วก็เขาบอกว่า ไม่รองรับซีมเอ้ยเมมโมริกะ เมม หกสิบสี่นะครับเขาบอกเอ่อรับถึงแค่สามสิบสองเขาบอกหกสิบสี่นะครับมันก็อาจเป็นไปได้ว่าเออ กล้องนี้อาจจะใช้ได้ เมนผมเกินเกิน ก็ ผมก็จะ หาเมมที่ น้อยกว่านี้ พื้นที่น้อยกว่านี้ แล้วก็จะทดลอง ใส่นะครับ ก็ ผมก็จะต้อง อาจจะไปทดลองในคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปนะครับ คลิปนึง เพราะเพราะว่าคลิปนี้เราก็ เพียงแค่นี้นะครับ คือก็คือที่มาลงคลิปคลิปนี้ก็คือ ก็เกี่ยวกับการ ได้รับพัสดุกล้อง ซึ่งผม ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ที่อยากจะเจอแล้วก็อยากจะลองใช้แต่สุดท้ายก็ยังใช้ไม่ได้ ผมลองใส่ซิมลองใส่อะไรก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่รู้สึกท้อแล้วก็ ผมก็จะเก็บตังค์ซื้อ กล้อง ที่ดีกว่านี้กล้องที่ใหญ่ๆก็ได้กล้องที่ใหญ่ๆก็ได้
ที่ใหญ่ๆก็ได้
เพราะกล้อง กล้องถูกๆมันก็ไปไปไปอย่างนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็จะหลับจะนอนกัน